สำหรับคนที่ชอบทานคุกกี้โอ๊ตเรซินนะครับคุกกี้สูตรนี้อาจจะเป็นทางเลือกให้กับคุณก็ได้นะครับ การที่เราเอาน้ำร้อนนะครับเทใส่ผลไม้แห้งแล้วก็ทิ้งไว้สัก1นาทีนะครับกรองน้ำออกแล้วก็เอากระดาษซับเนี่ยซับแบบนี้นะครับมันจะคืนน้ำนะครับให้กับผลไม้แห้งเล็กน้อยครับเวลาที่เราไปอบเนี่ยมันจะไม่แห้งแข็งมากเกินไปนะครับ สูตรนี้นะครับพลใช้สกู๊ปคุกกี้ที่ตักคุกกี้เบอร์ 50 นะครับได้ทั้งหมด 28 ชิ้นนะครับตอนนี้เตาอบของเราอยู่ที่ 170 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนอบ 12 นาทีครับเช่นเดียวกับคุกกี้ทั่วไปนะครับเราควรจะพักให้เย็นลงบนถาดอบก่อนสัก 3 นาทีก่อนจะนำออกมาพักให้เย็นสนิทบนตะแกรงครับพักให้เย็นที่อุณหภูมิห้องนะครับเราสามารถเก็บในกล่องสูญญากาศได้ 5-7 วันครับลองทำกันดูครับ